สวัสดีนะคะ วันนี้จะพามารู้จักกับอโกลนีมาสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ซึ่งต้นนี้นะคะปลูกที่บ้านมานานแล้วนะคะ แล้วก็ นี่เห็นไหมคะ มาดูวิธีการเพาะปลูกแล้วก็เลี้ยงดูดูแลอโกลนีมากันนะคะ ว่าต้นนี้เนี่ยทำไมเขามีแตกกอเยอะนะคะ ต้นนี้นะคะชื่อว่าบัลลังก์เงินนะคะ เรามาดูลักษณะของบัลลังก์เงินกันนะ ว่าตัวหน้าใบนะคะเขามีลักษณะแบบไหน ตัวบัลลังก์เงินนะคะ พื้นหลังเขานะคะจะเป็นสีเขียวเนาะแล้วก็ตรงกระดูกกลางใบอะค่ะจะเป็นสีขาว มีเป็น พื้นสีขาวนะคะ แทรกเข้ามาตรงกลางใบนะคะ แบบนี้ นะคะ เรียกว่าบัลลังก์เงินนะ ดูลักษณะกันนะคะ หลังใบนะคะ หลังใบก็จะเป็นลายเดียวกันกับหน้าใบเลยนะคะ ตัวต้นเขานะคะ ทุกคนเขาจะมีลำต้นเป็นสีขาวนะคะลำต้นเป็นสีขาวเลย ตัวนี้ก็จะเป็นการแตกหน่อแตกกอนะคะ วิธีการเลี้ยงดูที่บ้านป้อมนะคะ ตัววัสดุปลูกนะ จะใช้เป็นวัสดุปลูกที่เป็นอินทรีย์วัตถุนะคะ เช่นตัวใบไม้หมักนะคะ แล้วก็ผสม ตัวใบไม้หมักเนี่ยเราจะผสมขี้วัวลงไปหมักอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใช้เป็นกาบมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ดินร่วนนะคะ ผสมกันในการใช้เป็นวัสดุปลูกนะ แสงที่อโกลนีมาต้นนี้ชอบนะคะ ก็คือเป็นแสงรำไรนะคะ แสงรำไร ไม่วางกลางแดดเข้มเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวขอบใบจะไม่สวยนะคะ การรดน้ำเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับวัสดุปลูกด้วยนะคะว่าถ้าเราใช้วัสดุปลูกที่ มีความโปร่งร่วนซุยนะคะ เราก็สามารถรดน้ำได้ทุกวันนะคะ แต่ถ้าเราใช้เป็นดินปลูกซึ่งมีลักษณะที่มีความแน่นนะคะ ก็ต้องดูความชื้นด้วยนะคะ อาจจะต้องแบบ วันเว้นวันนะคะ ต้องขึ้นอยู่กับวัสดุปลูกอย่างเดียวเลยนะ การรดน้ำแล้วก็อากาศด้วยค่ะ ถ้าอากาศแห้งอากาศร้อนใช่ไหมวัสดุปลูกแห้งไวนะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องรดน้ำสม่ำเสมอคือทุกวันเนาะแต่ถ้าเราใช้เป็นดินปลูกที่มีความชุ่มชื้นค่อนข้างเยอะค่ะ การรดน้ำก็จะต้องลดปริมาณลงนะคะ เพราะว่าเขาชอบน้ำนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ชอบ แฉะมากนะคะ แล้วก็ตัวดินนะคะต้องผสมไปในอัตราส่วนที่มีความโปร่งร่วนซุยค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะให้ ตัวหน่อนะคะ แตกกอแบบนี้ง่ายๆนะคะ การบำรุงพวกจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ ก็มีผลเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่าอย่างที่บ้านเราจะใช้เป็นจุลินทรีย์ทุกประเภทเลยนะคะ ก็คืออย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะว่าการแตกหน่อแตกกอเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคะ ต้นนี้เนี่ยคือ 1 2 3 4 แล้วก็ต้นที่ 5 นี่นะคะ หน่อก็กำลัง แตกมาด้านข้างแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการเจริญเติบโตของต้นอโกลนีมานะคะ เพราะว่าตาของต้นไม้มันจะอยู่ตามข้อแบบนี้ค่ะ นี่ก็เป็นลักษณะของอโกลนีมาบัลลังก์เงินนะคะ เพื่อนๆก็ทำความรู้จักชื่อแล้วก็สายพันธุ์ต่างๆของอโกลนีมานะคะ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะ ตัวนี้นะคะอโกลนีมาของไทยเราเนี่ยจะเรียกว่าแก้วกาญจนาก็ได้นะคะ ก็ เรียกได้ทั้งสองอย่างนะคะอโกลนีมาหรือแก้วกาญจนานะคะ เป็นต้นไม้ที่มีสีสันค่อนข้างสดใสมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันหลังนะคะ ป้อมจะมาทำคลิปแนะนำชื่ออื่นๆเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนนะคะ ได้รู้จักกับอโกลนีมาเพิ่มสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะคะอโกลนีมาบัลลังก์เงินวันน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะให้เพื่อนๆได้รู้จักกันเพิ่มวันละ1ชื่อนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ